และนี่คือเกม Hay Day ในชีวิตจริงครับ เปลี่ยนหลังบ้านรกๆให้กลายเป็นแปลงผักแสนสวย EP 2 คลิปนี้อ่ะคนรอเยอะมาก ไม่ว่าจะเอาคลิปนี้ไปลงบ้านหลังไหนนะ โอ้โห ยอดวิวเป็นล้าน และแม่ก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันเลือกผักที่จะมาปลูกในแปลงนี้ ก็ได้ไอเดียมาจากทุกคนที่คอมเมนต์ให้นี่แหละนะครับให้อารมณ์เหมือนปลูกผักในเกมออนไลน์เลยเนาะทุกคน <laughs> และคลิปนี้ไม่ต้องรออัปเดตนานครับหลังจากปลูกผ่านไป 18 วันแม็กปลูกอะไรบ้างเดี๋ยวอัปเดตให้ทุกคนดูกันเลยครับอันแรกเลยครับหัวไชเท้าโตโคตรเร็วอ่ะทุกคนเดี๋ยวแม็กต้องมาจับเขาแยกกันอีกทีหนึ่งต่อไปครับกระหล่ำดาวเอามาผัดเหมือนคะน้าปลาเค็มหรือหมูกรอบนะโอ้โหโคตรอร่อยอันนี้เกือบจะไม่รอดแล้วแต่ก็ยังรอดมาจนได้มะเขือเทศแม็กมี2สีนะครับจะเป็นลูกเหลืองกับมะเขือเทศแดงราชินีกะเพราก็มี2สีเช่นเดียวกันครับเป็นกะเพราขาวและกะเพราแดงแต่2ต้นนี้น้องโตช้านิดนึงต้นยังจิ๋วเดียวอยู่เลยตรงที่น้องๆถอนหญ้าผักอยู่จะเป็นผักชีครับโหระพาก็มีนะต้นแมงลักครับมีใครชอบกินบ้างส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นแตงกวาเดี๋ยวแม่จะหาไม้ค้ำมาให้เขาไต่ขึ้นไปอีกทีนึงอันนี้ผักกวางตุ้งนะแม่เขามาโรยไว้ดูเดี๋ยวโอ้โหโคตรเยอะเลยดูผักแคลของน้องๆดิใบงามต้นงามมากโซนนี้ก็จะเป็นพวกสลัดต่างๆนะครับทุกคนดูนี่นะพริกของแม่หลังจากเอามาลงดินออกดอกแล้วอ่ะทุกคนขึ้นช่ายอ่ะทุกคนแม็กน่าจะเอาไว้ผิดโซนน้องไม่ค่อยโตและนี่คือผักที่แม็กเซอร์ไพรส์ที่สุดทุกคนน้องคือ radish ครับปลูกแค่ 20-30 วันก็กินได้แล้วอ่ะทุกคนเผลอแป๊บเดียวน้องเริ่มมีหัวแล้วใครที่รู้สึกว่าปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะแม็กแนะนำ radish เลยลองปลูกดูทุกคนมันชื่นใจนะเวลาปลูกอะไรที่เห็นผลเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวแม็กจะทำคลิปการปลูก radish เดี่ยวๆให้เลย1คลิปเต็มๆมันปลูกง่ายจริงทุกคนไปลองหามาปลูกดู